สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มาเปิดกล่องไปรษณีย์นะครับ มีมาสองกล่องนะ กล่องพัสดุนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มาจากคุณณัฐชัยนะครับ หรือแขกโคราชาของเรานั่นเองนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ กล่องสุ่มกล่องสุ่มเขาอะกล่องแรกครับ ไปชมกล่องแรกกันเลยครับ นี่นะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับนี่ออกมาดีมากนะครับกล่องแรกครับ โอ้โหห่ออย่างกระยาเลย <laughs> ห่ออย่างกระยาเลยครับ นะครับ อันนี้บัตรนะครับ พระกิ่งทิ้งทวนนะครับ เนื้อนวะโลหะนะพระกิ่งทิ้งทวนเนื้อนวะโลหะนะครับ นี่พาอยู่นี่เดี๋ยวไหนวะ นี่ครับ นี่เลยครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อเฟซบี้ราชสีมามาได้นะครับ นี่นะสวยปิ๊งจมูกโด่งอย่างงัด อือหืออ่ะดูซองนะครับ ดูซองนะตำรวจจะลงบ้านผมไหมเนี่ย นะครับ อ่า องค์ต่อไปเลยครับ เป็นรับเสด็จครับ รับเสด็จ เป็นรับเสด็จครับ บล็อกอะไรวะเนี่ย อแตกครับพี่ บล็อกอแตกหลังขยื่นครับ นี่ อแตกหลังขยื่นนะ สภาพใช้นิดหน่อยครับ เยี่ยมพร้อมใช้ครับ รายการต่อไปเลยครับ อือหือ รับเสด็จอแตกพระสวยกิ๊บเลยครับ เลี่ยมเงินพร้อมใช้ครับ อือหือ นี่นะครับ นะ เดี๋ยวสนใจติดต่อเฟซพี่ราชสีมามาได้นะครับ นี่องค์ต่อไปครับ เมตตา เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองบ้านเชียง เนื้อทองบ้านเชียงครับ อือหือ เนื้อทองบ้านเชียงครับ เลขหนึ่งอ่าห่มคุมครับ เนื้อทองบ้านเชียงห่มคุม เลขหนึ่งห้าห้าครับ ตอกแจกครับ สวยปิ๊งครับ สวยปิ๊ง พี่ราชสีมานะครับ อย่าลืมติดต่อเฟซพี่ราชสีมานะครับ กล่องที่สองครับ อันนี้หมดแล้วมีสี่รายการนะครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่องค์ครับ อ่า อีกหนึ่งรายการมาจากอ่าคุณพิพัฒน์นะครับ พีรพัฒน์มาจากคุณพีรพัฒน์นะครับ เออ นะครับ อ่า มาแล้วครับพระอันนี้น่าจะเป็นพระพร้อมบัตรนะ เป็นวัดใหม่พิเรนนะครับ นี่ โอ้โหทำไมห่อมาอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยดูนี่ห่อดีเปล่าวะดูก่อน นี่นะครับ พระพร้อมบัตรนะครับ นี่นะ อันนี้เว็บจีนะครับ นี่ นี่ครับพระ อ่าโอเคครับทั้งหมดวันนี้ของเข้าทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าองค์ด้วยกันครับมีบัตรสองไม่มีบัตรสามนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ